ถ้าหอยไม่ดูด ป่านนี้รวยไปแล้ว ถ้าหอยไม่ดูด ป่านนี้ครับ รถก็ยังมีขับอยู่นะ โอ้ยบ่เหรอทุก
ห่วย
นี่บ่ไม่ได้เว้าพื้นลูกค้าได้เว้าพื้นเจ้าของ
มันหอยอิหยังคือดูดปานนั้น
อืมมันดูดคักดูดแน่
<laughs>
ข่อยก็มักดูดมันคือกัน
เหรอ
มันก็มักดูดข่อยเออ
เออ เขาดูดอิหยังอะ
เฮ้ย
ดูดเงิน
โอ้ยอย่าบอกอย่าบอกออกซื้อหลาย
<laughs>
ดูดเงินดูดไอไอเรื่อง ไอเรื่องนั้นเอาไว้เอาไว้นอกนอกซื้อ เออ แต่พอมาบอกปุ๊บดูดเงินดูดทรัพย์ข่อยไปหมดเลยข่อยก็เลย
เออ
ยังถูกยังจนอยู่กันเลยต้องมาขายรถพี่น้อง
เออ
นะใส่แว่นเก็บส่งก่อน เอ
<laughs>
อ มาครับพี่น้อง มา นี่ละบัตรว่าหอยบดูดปานนี่ข่อยเป็นมหาเศรษฐีแล้วข่อยบ่ได้มายืนขายรถให้เจ้าเบิ้งหรอกครับ
เออ
นะข่อยก็สิรวยไปหนาแล้ว แต่มื้อนี้ครับโดนหอยดูดหลายเลยต้องมาเฮ็ดงานใส่หนีงองงงงงแงมอยู่
อืม
นะมาเบิ่งครับ All New 1.9 สองพันยี่สิบ ค่างวดผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทกับเลขไมล์ สองหมื่น โลปาดสภาพบักอันนี้ก็คือข่อยนั่นแหละ
ยังไง
หอยดูด
<laughs>
แต่หอยบ่ดูดก็คือสิบ่ได้ปล่อยรถทิ้งหรอกครับ
แม่นบ่
นะบ่ได้ขายหรอกครับบ่แม่นรถบ้านบ่แม่นรถอีหยังแล้วบ่แม่นรถยึดมาทั้งนั้นหรอกครับรถบ่ได้ชนบ่ได้ตีลังกามาหรอกครับรถยึดมาพี่น้อง
<laughs>
มันแม่งหยังล่ะเสียคือได้ยึดมา เอาก็ยังว่าหอยดูด หอยดูดเออ
<laughs> ดู
ดูดหลายกะจนหมดหนทางหมดตังแล้วที่นี่ค่าเต
บ่ได้เหลือไว้ค่างวดเลยบ่
บ่ได้เหลือเลยไว้แต่เลี้ยงหอยเลี้ยงหอย
<laughs>
บ่พื้นละเห็นภาพเจ้าของเลย เออ
<laughs>
มามืดจังหน่อยนี่เห็นบ่เฮ็ดงานเฮ็ดงานจนมืดรีวิวรถก็ได้มารีวิวมืดๆให้ลูกค้าเบิ่งลูกค้าก็บ่ได้เบิ่งรถหรอกครับ
เออ
เออ
แต่มากลางวันก็บ่ได้เบิ่งอยู่แล้ว <laughs>
บ่เออ เอ้าเครื่องเดิมครับผม หัวนงหัวน็อตรับประกันเลยบ่มีห้อยไขห้อยแขครับผม เอ้า ออกรถจบศูนย์บาทปัดไปเดียวกับค่างวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน ปีแรก ปีต่อไปผ่อนหมื่นเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน พร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ ถูกใจแชร์ไปครับผม แจ๋ว